เจอแล้ว
โอเคครับได้แล้ว
ผมมารับด้วยครับบ่แม่นของผม
แล้วเป็นยาบ้าหรืออะไรครับ
ผู้กอง
ด้วยครับผมเรียกผู้ช่วย
บ่แม่นของผมเด้อ
นั่งลงเจ้า
นั่งลง ผมรู้ละ
นี่ครับ
แม่นหยังอยู่ไหนเนี่ยแม่นหยังถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
ผมคิดว่าแก่ไม่
พี่ดาวไทยคนนึงนะพี่
อันผมหัวตะเขามา
บดย่างเดียว
นี่นะครับ
ไปเขา
ยาบ้าครับยาบ้า
1 2 3นี่คืออะไร
นี่คืออะไรครับ
มาอยู่ด้วยครับมาอยู่ใกล้
มาใกล้
เอามีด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 มีดมีดมีด
เอาไว้ใกล้ๆนั่นนะ
เอาไทย
เป็นอะไรนะลูกพี่
นี่บ่
เออ
ต่อหน้าผู้ใหญ่บ้าน
ต่อหน้า
ครับ
ครับเข้าให้ถ่ายภาพนิ่งไง
ดูครับดูครับดู
เอาเจนเนี่ยถ่ายภาพ
นี่ครับเบื้องต้นนะครับ
เป็นแบบนี้
นี่นะครับ
นี่ครับ
นี่
เจออะไรครับผู้กอง
นี่คืออะไร
นี่คืออะไรครับ
ยาบ้านะครับยาบ้ายาบ้านะครับยาบ้า
ทั้งหมด3 มัด
3 มัดนะครับ
หรือคร่าวๆคือ 6,000 เม็ดนะครับที่ฝังไว้ใต้กอกล้วยนะรู้มา
ผมเคย
แล้วแต่
แล้วแต่ปฏิเสธครับ
โอเคนะ
ครับผมโอเคครับ
ครับผม
ครับแดงแดงเขียวๆเห็นนะครับ
อยู่นี่ประมาณ
3 เม็ด
6,000 เม็ดเด้อผู้ซอย
นี่ครับแดงแดงจากเม็ด
อันผู้ช่วย
ฮะ
ผมยำอยู่3 เม็ดครับ
ผู้ต้องหารับสารภาพนะครับ3 เม็ดเคี้ยวแล้วคายทิ้งลงมา
ซื้อน้ำเขาเมื่อคืนนี่10 ตัวอยู่ดี
นึงครับจาก3ขอเนี่ยอันเป็นยังคือได้กินยาเข้าไปในจังหวะนั้นครับ
ก็เฮ็ดสวนครับ
ไม่ใช่
บอจังหวะที่
ตอนที่เคี้ยวยาที่ตำรวจไปเจ้าเนี่ยเหตุไหนถึงได้จะซื้อ
กินเขาแล้วซื้อมาเนี่ยเมื่อคืนซื้อมา10 เม็ดแล้วก็ไม่กินเขาแล้วก็เลยว่าสิมาสูบ3 อันไม่เห็นตำรวจมากก็เลยยัง
3 เม็ดเนาะ
ครับแต่ส่วนอย่างอื่นบ่หูเห็นเพราะว่าผมเป็นคนสวนเฮ็ดให้สวนอยู่หันแล้วซุ่มมันที่ว่าขายหวานขายยาเขาผมมาเรียนอยู่หัน
ครับกินเข้าไปตอนกินเข้าไปนี่บ่ขึ้นเนี่ยครับว่าเจ้าของสี
บ่ได้กินครับยำซื่อ
ยำเคี้ยวบ่คิดว่ามัน
เคี้ยวจะไม่ได้คืนบ่
อ๋อเคี้ยวแต่ไม่คืนอ๋อครับ
บ้วนลงมาลงใส่ตาราง
อ๋อทำลายหลักฐาน
ยำซื่อ
เคี้ยวเพื่อทำลายหลักฐาน
ครับ
จะไม่ให้ตำรวจเห็น
อ๋อ
แต่ว่าอ้าปากเนี่ยปากแดงหมดละ
ครับ
เต็มปากเลย
ในคลิปที่ผมส่งไป
มันมีคลิปเคลื่อนไหวอยู่เดี๋ยว
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคตามนั้นเนาะตาม